ทำไมถึงต้องตัดหญ้า <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ผมอมรศักดิ์ก็มีกิจกรรมมาทำอีกแล้วครับ ที่สวนอมรกาญจน์ที่บ้านจุมจังอำเภอชีลายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องตัดหญ้า ก็เพราะว่าหญ้าเป็นวัชพืชนะครับ ที่เราไม่สามารถเอามา มากินมาบริโภคได้นะครับ แต่เขากลับไปแย่งอาหารกับต้นไม้ของเรานะครับ ก็เลยต้องทำการตัดหญ้า เพราะว่าเวลาเราตัดหญ้าปุ๊บเนี่ยนะครับ ใบก็ถูกตัดเสร็จแล้วเนี่ยเหลือแต่ราก โอกาสที่เขาจะปรุงอาหารนะครับ มันก็จะน้อย เขาก็จะไปแย่งอาหารจากต้นไม้ที่เราปลูก <laughs> ไม่ได้นะครับ ได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการตัดหญ้าเรื่อยๆ แต่จริงแล้วหญ้าก็มีประโยชน์นะครับ พอเราตัดหญ้าเสร็จแล้วเนี่ย หญ้าที่ถูกตัดก็เป็นวัชพืชสดเหมือนกันนะครับ ที่สามารถที่จะให้ธาตุไนโตรเจนให้เป็นปุ๋ยพืชสดก็ได้นะครับ แล้วก็ยังช่วยคุมดินให้ดินนี่เกิดความชุ่มชื้นอยู่ได้นะครับ อันนี้ก็คือเราก็เลยต้องมาตัดหญ้านะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นไม้ผลเนี่ย ที่ตอนมาเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไป พรวนดินตัดหญ้าที่มันลึกๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้รากของต้นไม้เราเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับทำให้การเติบโตไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีการตัดหญ้านะครับ ส่วนวิธีการตัดหญ้าก็มีหลายรูปแบบนะครับ แล้วแต่คนจะถนัดนะครับ ส่วนคนที่ใช้เครื่องตัดหญ้าเหมือนผมตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับสองจังหวะทั่วไป หรือบางคนอาจจะใช้เครื่องยนต์สี่จังหวะ แต่ถ้าเป็นการแนะนำก็คือเวลาก่อนจะใช้ก็ควรจะดูนะครับว่าน้ำมันที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นน้ำมัน แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้านะครับ ถ้าเป็นสองจังหวะก็ควรที่จะใส่ออโตลูปนะครับ ทูทีลงไปด้วยนะครับ กันลูกสูบติดนะครับ ส่วนของผมเวลาตัดนะครับ ถ้าเป็นหญ้าทั่วไปเนี่ยผมก็จะใช้เอ็นครับในการตัดเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอันตรายมากนะครับ ในการตัดหญ้านะครับ แล้วก็ต้องมีเครื่องป้องกันนะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ นะ นะครับของผมนี่ใส่กางเกงหนัง ใส่เสื้อป้องกันอย่างดีนะครับ นะเสร็จแล้วก็มีผ้าเช็ดหน้านะครับเวลาเหงื่อออกนะครับและที่สำคัญก็นี่เลย <laughs> หมวกครับต้องมีกันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเศษหินเศษหญ้าจะกระเด็นใส่หน้าเรานะครับ นะเราก็ใส่อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ